พูดถึงจังหวัดลพบุรีแล้วก็ทำให้นึกถึง คนคนหนึ่ง ชื่อตาผอม ตาผอมนี่มีชื่อเสียงในเรื่องเห็นแก่กิน นะ แกเที่ยวหากินตามงาน ต่างๆเนี่ยอยู่เป็นประจำ แกอยู่ใกล้ๆกับวัด ที่ชานเมืองลพบุรีเนี่ยไม่รู้วัดอะไร ไปที่ไหนก็เที่ยวหาเสาะแสวงแต่ของกิน บ้านไหนเขามีงาน แกก็เข้าไปกินให้เปรมเนี่ย เพราะว่าเวลามีงานเนี่ยหมูเห็ดเป็ดไก่เพียบ แกก็กระหยิ่มยิ้มย่อง ทำไปช่วยเขาหยิบหยิบจับจับซะหน่อย แกก็นึกว่าคนอย่างเรามันก็ต้องอาศัยเขานี่ไม่มีญาติไม่มีงาน มีกินแล้วจะต้องไปทำไมงานไปทำทำไม บางทีมีคนมาจ้างแกแกก็บ่ายเบียง ชอบอยู่สบายๆดีกว่า นี่คนขี้เกียจมันเป็นงั้น ลูกเมียก็ไม่มีใครเขาจะไปเอาคนกินล้างกินผลาญ ก็อย่างว่าละ คนมันชอบกินกินงานศพกินงานบวชกินงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้านโกนจุกแทรกตัวเข้าไปกินมันดะไป ไม่มีใครกล้าไล่ นะ เพราะว่าตอนแกเข้าไปแกก็ทำเป็นช่วยเขาขุดเตาดินบ้างปอกมะพร้าวตำน้ำพริกมั่วมันอยู่ที่ครัวนั่นแหละใกล้ๆของกินเขาไว้ก่อนไม่เสียหายมีแต่จะอิ่มท้อง บางทีก็มีเนื้อวัว แม่ครัวเขารวนให้สุกแล้วก็มันอร่อยนะเผลอแกก็หยิบกิน มีกรอบหวานๆก็ดีเหมือนกันแกงหมูแกงไก่ลาบหมูนี่ล้วนแต่ของดีๆทั้งนั้น ยิ่งต้มเครื่องในวัวแหมของโปรดตาผอมเลย เคยได้ยินเสียงคนเขาพูดกับแกเนี่ยให้แกได้ยินหรือเปล่าไม่รู้แต่แกได้ยิน กินยังกับผี ไม่ว่ากันอยู่แล้ว ว่าก็ว่าไปนี่ไม่ได้เจ็บปวดอะไรไม่ได้เอาไม้มาตีหัวนี่ แต่ถึงแกจะกินยังกับผีก็ไม่เคยอ้วน เสร็จแล้ววันนั้นแกเดินผ่าน บ้านหลังใหญ่ บ้านนี้รวย ทำมาหากินเก่งรับซื้อพืชผักกล้วยอ้อยจากชาวบ้านเอาไปส่งขายที่กรุงเทพได้กำไรเยอะซื้อถูกขายแพง แต่ไม่ว่ากันเรื่องการค้าการขายใครๆเขาก็รู้ ที่บ้านเขามีงานเนี่ยคนนี่ไกวไปหมดเดินเข้าไปเลยตาผอมเข้าไปเลย เขาขุดเตากันอยู่ข้างกอไผ่ก็เข้าไปผสมโรงช่วยเขาพูดคุยเฮฮาไปกับเขา พวกแม่ครัวพ่อครัวไม่ชอบตาผอมพอเห็นกันก็ชี้มือให้กันดูมาอีกแล้วไอ้ชูชกมาอีกแล้ว ตาผอมนี่ตัวแกผอมดำเนี่ยอายุสัก60เป็นจะได้แต่ฟันยังดี ปากแบะกว้างน่าเกลียด คนเขาว่าเนี่ยเพราะปากมันใหญ่มันถึงกินจุเนี่ย ปากกว้างยังกะยักษ์กับมัน งานที่บ้านใหญ่เขาทำกันวันนี้เขาแต่งงานลูกสาวคนเดียว ทำงานอยู่กรุงเทพไม่ได้ช่วยพ่อแม่ค้าขายล่องของอ่ะนะ พวกแม่ครัวกำลังนินทาเจ้าสาวอยู่ตอนนั้นตาผอมเลียบเคียงก็ไปแอบได้ยิน ฉันว่ามันคงได้เสียกันแล้วนะ แกรู้ได้ยังไงอ่ะก็มันรีบแต่งอ่ะ แหมอย่าไปคิดอกุศลอย่างนั้นดิไม่ได้คิดแต่คนเขาพูดกันหนาหู เขาว่ามันจะท้องแล้วด้วยไม่เชื่อคอยดูสิแต่งไม่กี่เดือนก็ออกลูก เฮ้ยพูดอะไรเดี๋ยวเขามาได้ยินเขาก็เป็นเรื่องหรอก ตาผอมแกไม่สนใจเพราะไม่ใช่เรื่องอะไรของแก แกเหลือบไปเห็นตาเมืองตาเมืองนี่เป็นสัปเหร่อ ตัวผอมๆเหมือนกับแกนั่นแหละนะ ตาเมืองนี่ สะดุ้งเลยเพราะว่าตาเมืองนี่กลัวตาผอม เจอทีไร แกมักจะโดนตาผอมตะคอกข่มขู่ แม่เฒ่านี่ แกรู้เรื่องที่ตาเมืองนี่กลัวตาผอมเป็นอย่างดี แม่เฒ่านี่อายุ80กว่าแล้ว ก็บอก มึงจะกลัวไอ้ผอมมันไปถึงไหนฮะไอ้เมืองฮะ ไม่ได้อะยายเดี๋ยวมันเตะเอา มันจะเตะอะไรเองไหวมันก็60เองก็60ทำไมไม่สู้มัน ยายนี่ห่วง แล้วก็นึกถึง ความหลังเก่าๆที่ตาสัปเหร่อเมืองนี่กลัวตาผอมมากเพราะสมัยเด็กนี่สัปเหร่อเมืองนี่โดนตาผอมชกต่อยเตะเล่นสนุกสนานเป็นลูกไล่ จนวัยรุ่นก็ยังกลัวไม่กล้าหือ กลัวฝังจิตฝังใจมาตลอดจนโต พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอหน้าเจอตากัน สัปเหร่อเมืองหากินอยู่กับวัด ตาผอมก็เหมือนกันก็ต้องเจอกันบ่อยอยู่ดี สัปเหร่อเมืองนี่มีลูกมีเมีย มันน่าแปลกไอ้ความกดดันที่แกได้รับจากตาผอมทำให้แกไปก้าวร้าวกับลูกเมีย เมียก็เลยหนีไปพาลูกคนเดียวหนีไปด้วย ข้างฝ่ายตาผอมนั่นเป็นคนอาศัยวัดกิน ไม่มีใครเขาอยากจะได้ไปทำลูกทำผัว ใครจะไปยกลูกสาวให้พ่อแม่อายเขาตาย ให้ลูกสาวได้คนสิ้นไร้ไม้ตอกอย่างตาผอม นึกว่าแกจะไม่มีเมียที่ไหนได้ไปได้แม่ม่ายผัวตาย นะ ผู้หญิงคนที่ว่าเป็นแม่ม่ายเนี่ยเขาลือกันว่าเป็นคนกินผัวไม่มีใครกล้าเอาทำเมีย มีแต่ผอมคนเดียวกล้า ก็ไปอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งเมาเกิดด่าเมียเมียเอามีดอิโต้ฟันหัวเพ่นกลับมาอยู่วัดอย่างเก่าที่นี่ไม่กล้าเข้าบ้านเมียแล้ว อยู่วัดอยู่มาอยู่มาพระที่วัดเอื้อมระอา มัคคนายกก็เห็นว่าตาผอมนี่เบียดเบียนข้าวปลาอาหารที่วัดมากเกินไปก็เลยไล่ออกจากวัด ทีนี้ตาผอมนี่มีที่ดินอยู่แปลงเล็กๆสมบัติของพ่อแม่ ตาผอมก็เลยไปปลูกกระต๊อบอยู่แล้วก็เที่ยวหากินไปวันๆเข้างานบ้านโน้นบ้านนี้อยู่ งานแต่งที่บ้านหลังใหญ่เนี่ยตาผอมสวาปามเข้าไปขนาดใหญ่ ยังกระชูชก จนเดินไม่ค่อยไหวแทบจะคลานสี่ตีนกลับบ้าน แน่นท้องยังกระพุงจะแตกหายใจไม่ค่อยออกมันจุกอยู่แถวแถวยอดอกกันแหละ เสร็จแล้ววันนั้นตาสัปเหร่อเมืองแกไม่มีใครรู้ว่าแกนึกยังไง ค่ำๆแกแอบเอาขนมและข้าวแกงใส่ถุงเดินไปให้ตาผอมที่กระต๊อบอีก ตาผอมแกก็บอกเอ้ยดีมากไอ้เมืองเอ็งทำดีเฮ้อ มันต้องอย่างนี้สิวะ ต่อไปข้าจะไม่เกเรเองอีกแล้วนะฮะจะไม่แกล้งเองอะ แต่เอ็งต้องหาของอร่อยอร่อยมาให้ข้าทุกวันนะ ถ้าไม่หามานะข้าเจอที่ไหนข้ากระทืบเองแน่ ตาผอมนี่ตบหลังตบไหล่ชอบอกชอบใจ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นตาผอมหายไปเช้าไม่มาที่งาน ธรรมดา งานเวลาเขามีงานเลี้ยงมีอะไรจะเป็นงานบวชงานแต่งอะไรแล้วแต่ แกต้องอยู่กินกับเขาทุกมื้อจนกระทั่งงานเลิก แต่ว่าวันนี้ปรากฏว่าตาผอมไม่รู้ไปไหน ตาสัปเหร่อเมืองก็คอยดูอยู่เหมือนกันก็ไม่เห็นก็นึกแปลกใจเอ๊ะผอมหายไปไหน แกก็นึกด่าอย่างสะใจเลยไอ้หมาตะกละ ไอ้หมาขี้เรื้อนยังไม่เห็นมากินอะไร หรือว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้เอ๊ะไปดูมันซะหน่อย เสร็จแล้วก็เดินไปที่กระต๊อบเก่าผุหลังดงไม้ไผ่ใกล้ๆกับสะพานไม้ข้ามคลองน่ะ ซึ่งเป็นที่ซุกหัวนอน ของตาผอม ชะเง้อดูตรงหน้าบันไดก็ไม่เห็น สงสัยไม่อยู่หรือตายแล้วขอให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหอะ อนุโมทนาสาธุขอให้มันตายวันตายพรุ่ง มองหาก็ไม่เห็นจะหันหลังกลับอยู่แล้ว ได้ยินเสียงหล่นตุบ คือครัวเนี่ยเป็นซี่ฟากผุๆรับน้ำหนักไม่ไหวเกิดพังหล่นลงมาทั้งคนพร้อมทั้งข้าวแกงขนมนมเนยในถุงตาเมืองวิ่งไปดู เห็นตาผอมนอนอยู่ จับตัวดูก็รู้แกตายแล้วตัวแข็งทื่ออย่างนี้หยุดหายใจมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วด้วย นี่แกคงจะจุกตาย ซี่ฟากนั้นมันเกิดรับน้ำหนักไม่ไหวขึ้นมามันหักหล่นลงมาเลย สัปเหร่อเมืองหัวเราะสะใจ ตอนบ่ายๆเจ้าหน้าที่มาตรวจดูไม่มียาพิษ ชาวบ้านก็พูดกันว่าตาผอมจอมตะกลาแค่ยัดเข้าไปมากจุกตาย หลวงพ่อหรือว่าสมภารบุญขอแรงสัปเหร่อเมืองให้ช่วยจัดการศพตาผอมด้วย ชาวบ้านก็ช่วยกันแบกศพไปไว้ที่ศาลาข้างเมรุ ตาเมืองก็ดูแลอยู่ค่ำแล้วต้องอาศัยแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซแสงมันวอมแวมวอมแวมแต่ก็ยังดีกว่าอยู่กับศพในความมืด สัปเหร่อเมืองแกก็นึกในใจนี่มันเวรกรรมอะไรของกูเนาะกูเป็นทาสมึงมาจนกระทั่งมึงตายก็ยังหนีไม่พ้นกูก็ยังต้องเป็นขี้ข้ามาทำให้มึงนี่นะ ตอนเด็กๆเนี่ยไอ้ผอมมันกินจุจนพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหว พามาฝากที่วัดอีหงนี่ อยู่วัดยิ่งกินมาก มากยิ่งก็อยู่บ้านอีกกินไม่บรรยะบรรยังลูกศิษย์วัดเกลียดกันทุกคนเพราะแย่งมันกินหมด ตะกระตะกรามชอบไปงานเลี้ยงจะได้กินเต็มคราบ หูนี่คอยเงี่ยฟังว่าบ้านไหนจะมีงาน สมัยเด็ก สัปเหร่อเมืองแกก็เป็นลูกศิษย์วัดก็เคยถูกตาผอมแย่งกินแย่งไปจากชามข้าวเลยไม่ให้ก็ชกต่อยจนหน้าตาบวมปากคอแตกเลือดไหล แกก็นึกในใจไอ้ผอมไอ้ชั่ว สัปเหร่อเมืองนี่ ไปเอาเหล้ามากินตามธรรมดาแล้วแกไม่ค่อยดื่มมากนะคืนนี้ แกครึ้มอกครึ้มใจไงไม่รู้ แกกินใหญ่ กินไปก็สาบแช่งไป ไอ้ผอมไอ้เปรตไอ้สารเลว กูอยากจะถีบมันลงไปจากศาลานะ มันหน้าด้านนอนอยู่ได้ ทีแรกก็ด่าในใจต่อมาก็เริ่มออกเสียง เวรกรรมอะไรของกูไม่รู้ ต้องมาเป็นขี้ข้ามึงจนตาย เสร็จแล้วแกก็นั่งไม่ติดลุกขึ้นมาเดินวนไปวนมาใกล้ๆศพ ศพนอนอยู่บนเสื่อเก่าๆบนพื้นริมศาลาสัปเหร่อเมืองก็เดินไปกระดกเหล้าแล้วก็เดินมาเดินมาก็ด่า ด่าด่าเสร็จแล้วก็กลับไปกินเหล้าอยู่อย่างนั้นน่ะ มองศพอย่างเหยียดหยามเกลียดชังทีนี้มึงหมดท่าแล้วสิ มึงจะทำอะไรกูได้ฮะไอ้ผอม เพโธ่ไอ้หมาขี้เรื้อน แกก็เอาเท้าเขี่ยที่มือศพ เก่งจริงลุกขึ้นมาดิ อยากจะเตะกูไม่ได้เอาสิอ่ะ เคยบอกกูเนี่ยเจอกูจะเตะกูเอามาเลยมึงลุกขึ้นมาสิมา แกหัวเราะแล้วก็เงื้อเท้าเตะข้างศพดังฉาด หัวเราะอาเตะอีกทีเดินไปกระดกเหล้าพอเดินกลับมาก็เตะอีกกระทืบเข้าที่ท้องศพอีกลุกขึ้นมาสิไอ้ผอมฮะ เก๊กูดีนัก เอาสิ ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาเลยเดี๋ยวกูจะกระทืบให้ลุกขึ้นมาให้ได้ สัปเหร่อก็เตะถีบกระทืบศพแข็งทื่อตาผอมจนเหนื่อย ยกหลังมือปาดเหงื่อเหงื่อออกมาตามหน้าตามคาง หนักเขาก็ส่ายหน้าเดินไปนั่งพัก ดึกมากแล้วโลงก็ไม่มี เดี๋ยวพ้นวันนี้ไปก่อนค่อยจัดหาโลงมาใส่ให้ คงจะมีคนบริจาค ถ้าไม่มีจริงๆเอาเสื่อม้วนๆห่อๆยัดใส่เมรุ เผาไฟเลย แกเฝ้าศพอยู่คนเดียวปวดฉี่ก็เดินไปทางท้ายศาลายืนแอ่นปล่อยมันลงไปไม่ต้องลงจาก ศาลาเดินให้เมื่อยป่ะ ยังไงเสียน้ำก็ต้องลงไปที่ดินอยู่ดีไม่ว่าจะปล่อยจากตรงนี้หรือลงไปปล่อยข้างล่าง สัปเหร่อเมืองระบายอารมณ์ที่กดดันมานานหลายสิบปี เรียกว่าเกือบจะตลอดชีวิตเตะถีบกระทืบศพตาผอมแล้วรู้สึกโล่งโปร่งใจไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ซึ่งเป็นวันของแกบ้าง แกนั่งมองศพนอนไม่รู้เรื่อง เกิดแวบคิดขึ้นมาได้ มันชอบกินนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คงจะหิวแล้วมั้งไอ้ตะกละ ฮะ เอานี่ไปแดกกันแล้วกัน แกก็หยิบรองเท้าฟองน้ำมายัดปากศพแล้วทิ้งคาไว้มองดูแล้วก็หัวเราะชอบอกชอบใจ สะใจจริงไหมสะใจจริง อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมชอบกินนี่กินได้ทุกอย่างอะมึงอะนะฮะ แล้วแกก็เดินไปข้างกุฏิ ไปยกจานข้าวที่หมามันกินเหลือเนี่ยเอามายัดปากให้ศพกินข้าวแกงบูดบูดเหม็นเหม็นกินที่เอากินเข้าไปกินเข้าไปยัดเข้าไปขมั่มเข้าไปเลยไอ้ตะกละ นั่งด่าศพ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นเงื้อเท้าเตะปากปากกระทืบซ้ำอีก หลายที ราวๆตีหนึ่ง ฝนตั้งเขา พายุโหมกระหน่ำต้นไม้ใหญ่น้อยในลานวัดแล้วก็ข้างเมรุนี่โอนเอ็นส่งเสียงน่ากลัว เสร็จแล้วฝนก็เทลงมาจักจักจักสาดเปียกศพ ตาเมืองก็นั่งมองดูหัวเราะช่างมันช่างมันไปเลยปล่อยมันอย่างเงี้ยดีแล้วให้มันอาบน้ำซะมั่ง ลมที่พัดแรงมันดับตะเกียงซะแล้วทั้งศาลาตกอยู่ในความมืดมีแต่แสงฟ้าแลบแปลบแปลบแปลบเท่านั้น ที่ทำให้มองเห็นภายในศาลาได้แวบแวบวาบวาบ ตาเมืองปวดฉี่ไปยืนปล่อยอยู่ แกก็ไม่เห็นไม่รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังแก เช้าวันใหม่ สมภารบุญสงสัยทำไมสัปเหร่อเมืองเงียบไปน่าจะขึ้นมาบนกุฏิบางท่านก็เดินไปดู ขึ้นไปบนศาลา เสร็จแล้วท่านก็เห็นร่างของสัปเหร่อ นอน ปรากฏว่าเลือดออกมาจาก ปากจมูกแดงฉาน ท่านก็ยืนงงทำอะไรไม่ถูกเรียกพระเณรมาดูมาช่วยกันว่าจะจัดการยังไงบ้าง ชาวบ้านแห่กันมาโจทย์ขานเป็นเสียงเดียวกัน นะ เมื่อเห็น เลือดเต็มไปหมด นะ ก็พูดกันว่าผีตาผอมเนี่ยคงจะกิน อิตาสัปเหร่อเมืองแน่ๆ ซากศพมันถึงได้เป็นอย่างนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็ ผ่าศพตาผอม นะ ผ่าศพตาผอมด้วยผ่าศพของสัปเหร่อเมืองด้วยแต่ว่า คำวินิจฉัยที่ออกมาก็คือ สัปเหร่อเมืองแกกินเหล้ามาก เสร็จแล้วเส้นโลหิตแตกตาย นี่เป็นคำวินิจฉัย ของหมอถึงสาเหตุการตายของตาผอม นะ เสร็จแล้วมีคนไปบอกสมภารบุญ ให้รีบเผาศพ ทั้งศพตักละด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีคนอื่น ตายเป็นเหยื่อรายต่อไปนี่ขนาด สัปเหร่อยังตาย สมภารแกก็ไม่ค่อยอยากจะเก็บศพไว้ก็เลยพยักหน้าออกปากก็แล้วแต่พวกโยมที่จะจัดการยังไง พวกผู้ชายพวกมัคคนายกก็ช่วยกัน ยังไม่มีโลงก็ไม่เป็นไรเสื่อเก่าๆผืนนั่นแหละม้วนศพมัดด้วยเชือกแล้วก็ช่วยกันยกลงจากศาลา บ่ายๆแดดร้อนจ้าเนี่ยแต่พอศพลงจากศาลาลมก็พัดแรงฝุ่นฟุ้งลมพัดโหมกระหน่ำน่ากลัว เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ววะเนี่ยฮะ ไม่ต้องไปสนใจเอาศพเข้าเมรุให้ได้ก่อนก็แล้วกัน ไม่ทันจะถึงเมรุ คนที่ช่วยกันยกก็รู้สึกว่าศพในเสื่อห่อแน่นหนานั่นขยับเขยื้อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดอะไร ได้แต่พูดบอกว่าเอาเข้าเมรุแล้วจุดไฟเผาเลย คือทุกคน ที่หามศพ ตาผอมเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนกันว่าศพตาผอมขยับเขยื้อนแต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเผา ตอนนั้นหมาก็เห่าหอนกันโหยหวนดังมาจากลานวัดใต้ถุนศาลา มีบางตัวมาหอนอยู่ ข้างๆเมรุนั่นแหละ ชาวบ้านก็ช่วยกันอย่างพร้อมใจแม้จะกลัวจนบางคนมือไม้สั่นไปเลยเพราะรู้ว่าตาผอมกระดุกกระดิกแต่ก็ไม่อยากจะให้แกฟื้นขึ้นมาแล้ว รีบยัดเข้าเมรุเลยยกศพยัดเข้าเมรุได้ก็จุดไฟลุกท่วมซากนั้น แล้วก็พากันถอยห่างออกมายืนมองเปลวไฟสีส้มแดงที่โหมฮืออย่างถอนหายใจกันอย่างโล่งอกครับ คนไม่ดี คนไม่สงสารนะครับ นะ ตายไปแล้วก็ ไม่อยากจะให้ฟื้น มันเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนคนดีๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เป็นเรื่องแปลกๆที่ผมว่า มัน นึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ก็เพราะว่า นึกถึงจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็น ฐานที่มาของเรื่องเล่าชาวบ้านวัน